มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อครบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
สวัสดีครับ ท้าให้
โอ้โห สงกรานต์เพิ่งจบไปเมื่อวาน วันนี้บางคนยังตัวชื้นอยู่เลย
เปียกแฉะไปทั้งหมดร่างกาย
เปียกแฉะชุ่มโชกนะคะ หยุดยาวนานกันสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ปิดเทอมด้วย
ปิดเทอมด้วยเราก็เลยเป็น Tape รวมดาว
ครับผม
นะคะเล่นเพื่อให้มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะคะก็คือให้ทั้งขุมทรัพย์หนังสือแล้วก็จำนวนหนังสือที่สะสมได้ในแต่ละครั้งไปเลยด้วยนะคะ
ครับวันนี้ให้ไปเลยนะฮะทั้งหมดเลย
ให้ไปเลยนะคะแต่ว่าวันนี้มากัน 20 คนแต่รับรองว่าแบบเด็ดไปเลยอ่ะ
เลิศนะ
เลิศอ่ะนะคะจะมีใครน้องๆจะเป็นใครคุณหน้าคุณตาคนไหนและหนังสือโจทย์ของเราจะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เชิญครับ
และนี่คือโฉมหน้าของน้องๆรวมดาวชั้นประถมปลายทั้ง 20 คน ท้าให้อ่านขอรับอาสาไขข้อสงสัยในสิ่งที่อยู่รอบตัวผ่านหนังสือเล่มนี้ โดยเนื้อหาจะพูดถึงเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวเรา เช่นผมของคนเราน่ะงอกได้อย่างไร และทำไมการหาวจึงทำให้น้ำตาไหลออกมา ส่วนคำว่าอะฮอยฮอยนั้นใช้ทักทายเมื่อรับสายโทรศัพท์จริงหรือ ร่วมเป็นกำลังใจให้น้องๆกับการเล่นเพื่อให้มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กครับ
พวกเราพร้อมรับคำท้าสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว
และคุณพ่อคุณแม่ก็มาเป็นกำลังใจเชียร์ถึงที่เลยครับ
โอ้โห นี่ลื่นไปเท่าไหร่
ออกตัวแรงไอ้ยิน
ลื่นไปเท่าไหร่ตะเกียบไม้โขกหัวได้
เอาโอ้ซ้ำ
ป๊อกเลยไม้พี่พังเลย โทษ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 
อ้าวเข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็งกันหมดอ่ะพร้อมกับหนังสือโจทย์เล่มนี้นะคะฉลาดรู้สุดยอดเรื่องรอบตัวเล่ม3แล้วจริงๆแล้วข้างในเป็นเรื่องสั้นๆนะคะเป็นเรื่องสั้นๆความรู้รอบตัวแบบสนุกสนานแล้วก็มีทั่วโลกเลยว่าเข็มทิศมาจากไหนทำไมฝรั่งเรียกประเทศไทยว่าสยามหรืออะไรแบบนี้
ครับ อ๋อ
มีหมดมีรอบๆเลยแต่น้องๆอ่านแล้วประทับใจเรื่องอะไรกันบ้าง
ในหนังสือเขาบอกว่าทำไมคนเราถึงต้องพูดคำว่าฮัลโหลค่ะ
ทำไมอ่ะ
แต่ก่อนเขาไม่ได้พูดคำว่าฮัลโหลเขาพูดว่าอะฮอยฮอย
ฮะ
อะฮอยฮอย
อะฮอยฮอย ห้อยห้อย
พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่เลวนะที่เราเปลี่ยนเป็นฮัลโหลแล้วในทุกๆวันนี้นะและที่สำคัญนะคะน้องๆทั้ง 20 คนนะคะก็ยังเอาหนังสือติดไม้ติดมือมาให้เป็นทุนไปก่อนเลยมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กมีอยู่ก่อนแล้วตอนนี้ 20 เล่มนะคะโดยที่น้องๆเอามาฝากแล้วแต่ว่าจะสะสมเพิ่มไปได้เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรากำลังจะได้รู้กันนะคะ2ข้อจากหนังสือโจทย์และอีก1ข้อคำถามอ่านสดนั่นเองตอนนี้พร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
มา เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย ลุ้น 5,000 บาท
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์ถ้าตอบถูกนะน้องๆจะสามารถเริ่มสะสมขุมทรัพย์หนังสือกันได้เลยนะคะถ้าตอบถูกเกินครึ่งรับไป 2,500 แต่ถ้าตอบกันเป็นเอกฉันท์และถูกต้องอีก 5,000 กันไปเต็มๆเลยทีเดียวนะคะมาเป็นภาพการ์ตูนให้น้องๆได้อ่านกันนะคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันก่อนค่ะ
เอ๊ะ ทำไมผมเป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้
ฉันไปโกรกสีแดงมาจ้ะเป็นไงสวยไหม สวยจังฉันอยากไปโกกมั่งดีกว่า เธอลองโกรกสีฟ้าดูสิ ต้องสวยแน่ๆเลย ขนาดคุณยายยังไปโกรกผมสีขาวมาเลยนะแป๋ว
เริ่มต้นมาด้วยเรื่องโกรกผมแบบนี้คำถามจะเป็นอะไรท้ายคิดเลยค่ะ
เขาอาจจะถามว่าทำไมคุณยายถึงมีผมสีขาวคนอายุมากๆทำไมถึงมีผมสีขาว
ไม่ได้โกกนะ
ไม่ได้โกกค่ะเป็นไปตามสังขาร
โอ้โห น้องมาทางพระเลย
เขาอาจจะถามว่าทำไมฝรั่งผมถึงเป็นสีทอง
ทำไม
เพราะว่าความจริงอะครับเขาเกิดมาฝรั่งออกมาจากท้องแม่เสร็จปุ๊บ เขาก็ยังผมไม่มีแต่พอโตผมเขาอาจจะเป็นสีดำก่อนแล้วเขาค่อยไปโกรกสีผมให้เป็นสีทอง
ฝรั่งโกกผม
ใช่
เอาโถ่เอ้ยหลอกเราเราก็ไม่ท้องแต่เด็กเลย
เขาอาจจะถามว่าทำไมคนแก่ถึงหนังเหี่ยว
โหเจ็บอะเนี่ยเจ็บอะเนี่ย
เพราะว่าเซลล์ในร่างกายของคนแก่เสื่อมไปเกือบหมดแล้ว
โอ้แล้วก็เหี่ยวเลย
ครับ
แล้วจะทำไงให้เต่งตึงอ่ะ
ก็คือเปลี่ยนเซลล์กันนะครับ
เปลี่ยนเซลล์
เอาเซลล์ที่มันเหมือนเซลล์ที่มันตายไปแล้วอะครับมาฉีดเข้าไปแล้วก็เอาเซลล์ที่มันตายแล้วเอาออกมา
เหรอเอาละครับน้องๆครับคำถามจะเกี่ยวข้องกับการ์ตูนนี้ยังไงนะฟังจากพี่สายเลย
ขอบคุณมากครับพี่กบน้องๆสมกับเป็นมืออาชีพเคยผ่านรายการของเรามาแล้วนะคะตีความกันน่าดูเลยนะคะพูดถึงเรื่องของผมนี่เองนะครับผมของคนยุโรปส่วนใหญ่นะคะจะมีสีทองส่วนผมของคนเอเชียคนไทยอย่างเราๆนะส่วนใหญ่ก็จะมีสีดำแต่เมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะผมของคนเรานะคะก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีขาวหรือที่เรียกกันว่าผมหงอกนั่นเองคำถามนะคะก็คือว่าผมหงอกเนี่ยมันเกิดจากอะไร กอไก่ร่างกายขาดวิตามินซีหรือว่าขอไข่ร่างกายไม่ผลิตเมลานินค่ะ
ในข้อนี้คุณผู้ชมทางบ้านรู้หรือเปล่าครับว่าผมงอกเนี่ยเกิดจากอะไร กอไก่หรือขอไข่
ทิ้งเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ประเดิมข้อแรกครับน้องๆมาที่ขอไข่ แล้วก็ตอบทั้ง20คนเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะทำไมถึงตอบว่าร่างกายไม่ผลิตเมลานิน
เพราะว่าคนแก่เนี่ยจะผลิตเมลานินน้อยคือแบบจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปทำให้ผมงอกนั่นเองเพราะว่าถ้าขาดวิตามินเนี่ยวิตามินเกี่ยวกับพวกกระดูกพวกตับพวกในร่างกายไม่ใช่เกี่ยวกับผมค่ะ
เหรอเมลานินเนี่ยคืออะไรอ่ะ
เป็นสารชนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายเรามีความสมบูรณ์ค่ะแล้วก็ผมเราเป็นสีดำ
เหรอ
มันทำหน้าที่เกี่ยวกับผมอย่างเดียวเหรอมันทำอย่างอื่นด้วยไหม
ใช่ค่ะเพราะถ้าเกิดมีอย่างเช่นชาวต่างชาตินะคะจะมีเมลานินน้อยเขาก็เลยมีผมสีทองยิ่งถ้าเกิดเรามีอายุมากขึ้นเมลานินมันก็จะหยุดการให้ค่ะ
เหรอมันผลิตสีดำเหรอ
น่าจะเกี่ยวนะคะ
แล้วทำไมแก่ไปไม่ตาไม่ขาวอ่ะ
แล้วนี่แสดงว่าแบบผิวพี่นี่ก็เมลานินแบบว่า
โอ้เต็มที่เลย
ครับผมไม่เลิกสักทีฮะมันยังผลิตไม่หยุดเลยครับผม
วิตามินซี
ช่วยอะไรช่วยอะไรวิตามินซี
มันบำรุงแคลเซียมครับ
ฮะ
ช่วย ไม่ใช่ครับมันช่วยบำรุงฟันครับ
ได้จากอะไร
ได้จากผลไม้เปรี้ยวหรือของเปรี้ยวๆครับ
เช่นอะไรเปรี้ยว
เช่นส้ม
ส้มต้องเปรี้ยว
ครับ
อะไรอีก
มะนาว
มะนาวต้องเปรี้ยวอะไรอีก
มะขาม
มะขามต้องเปรี้ยวมะขามหวานนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
มะนาวหวานนี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับผม
อะไรอีก
มะไฟ
เริ่มไปมะกรูดมะนาวแล้ว
จริงๆแล้วเขาวิจัยออกมาแล้วความเปรี้ยวไม่เกี่ยวค่ะเขาบอกว่าผลฝรั่งนะคะพี่มีวิตามินมากกว่ามะนาวอีก
อ๋อไม่เกี่ยวกับเปรี้ยว
ค่ะมันไม่เกี่ยวกับเปรี้ยวเลยฝรั่งไม่เปรี้ยวค่ะแต่มันมีวิตามินอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วค่ะวิตามินซี
ฝรั่งบางคนเปรี้ยวมากเลยพี่ไปต่อข้าวสาร
เหม็นเปรี้ยว
โอ้โหผมอยู่อ่ะ2 เมตรยังได้กลิ่นอ่ะ
อากาศบ้านเขากับบ้านเราไม่เหมือนกันนะอ่ะข้อนี้ลุ้น 5,000 กันเลยทีเดียวหนังสือ 20 เล่มนะมีอยู่ 20 แล้วนะแต่จะถูกหรือไม่นั้นฟังคำเฉลยกันค่ะ
ถ้าขอไข่ถูกครับรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาทครับ
ข้อขอไข่นั่นเองค่ะร่างกายไม่ผลิตเมลานินนะประเดิมไปก่อนเลย 5,000 นะตอนนี้มีอยู่ 40 เล่ม
เมลานินคือเม็ดสีสีดำที่เซลล์ร่างกายผลิตขึ้นมาซึ่งมีผลต่อสีผิวและสีของเส้นผมถ้าร่างกายของคนเราผลิตเมลานินมากผมก็จะเป็นสีดำแต่ถ้าผลิตน้อยผมจะเป็นสีน้ำตาลหรือทองและการที่คนเราอายุมากขึ้นร่างกายก็จะผลิตเมลานินน้อยลงจนกระทั่งไม่ผลิตเลยผมของเราจึงกลายเป็นสีขาวหรือที่เรียกว่าผมงอกครับ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวข้อต่อไปคราวนี้นี่ตอบถูก 5,000 เอกฉันท์10,000
10,000แล้ว
จะเป็นเอกฉันท์อย่างเมื่อกี้อีกหรือเปล่านะคะมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะคะจะได้รับหนังสือเพิ่ม หรือจะได้รับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มหรืออะไรหรือยังไงไม่รู้ตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาพวกเราข้อ2เราไปเล่นเพื่อให้กันเลย
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อที่2นะคะมาจากหนังสือโจทย์อีกเช่นกันนะคะ คราวนี้มาเป็นชื่อสัตว์จะมีตัวอะไรกันบ้างไปอ่านกันก่อนค่ะ
จระเข้เต่าทะเล ผึ้งตะขาบน้ำไอ้ตะขาบ
โอ้ตะขาบน้ำมายังไงตะขาบน้ำเนี่ยอะ
นกหัวโต
โอ้ยอยากเลี้ยงตะขาบน้ำนะ
โอ้พี่สะดุ้งโหยงเลยกลัวมันจะดุกว่าปกติอ้าวตอนที่ท้าให้คิดเลยค่ะ
เขาน่าจะถามว่าตะภาพน้ำกับเต่าทะเลนี่ลักษณะต่างกันยังไงตะภาพน้ำเนี่ยกระดองเขาจะนิ่มแล้วเขาหดตัวได้หดตัวเข้ามาในกระดองได้แล้วก็มีตัวสีน้ำตาลแล้วเต่าทะเลเนี่ยอยู่ใต้น้ำกระดองเขาจะแข็งแล้วเขาจะเป็นรอยเหมือนหกเหลี่ยมค่ะแต่ตะภาพน้ำเนี่ยจะเป็นรอยจุดๆ
อ๋อ แยกตรงกระดองหกเหลี่ยมกับจุดๆ
ค่ะ
ถ้าจุดๆคือ
ตะภาพ
หกเหลี่ยม
เต่าค่ะ
หกเหลี่ยม
เต่า
จุดจุดจุด
ตะภาพ
จุดจุดจุดมีหกเหลี่ยม
ตะภาพเต่า
ผึ้งเป็นสัตว์เล็กๆที่มีพิษ
มันพิษตรงไหน
ตรงตูด เวลาผึ้งสร้างบ้านเขาจะสร้างบ้านเป็นหกเหลี่ยมเพราะเวลาสร้างบ้านแล้วใช้วัสดุอุปกรณ์น้อยและก็สร้างได้ง่าย
ใครสอนผึ้งทำสถาปัตยกรรมหกเหลี่ยม
ผึ้งคิดค้นเองอะค่ะ
โอ้โหคิดค้นเองเลยเหรอ
เขาไม่สร้างเป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่ามันไม่แข็งแรงค่ะ
เหรอ
แล้วก็มันกักเก็บน้ำผึ้งได้น้อยค่ะแล้วก็ซ่อนลูกของมันไม่ค่อยได้ค่ะเวลาลมพัดมาพวกสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะปลิวไปหมดเลย
เขาเล่นก่อสร้างมาเหรอ
เขาคิดค้นเอง
เชื้อสายผึ้งของค่ะ
อ๋อผึ้งจะรู้
ว่าเป็นสัญญาณนะคะ
พอเกิดมาปั๊บแม่จะบอกหกเหลี่ยมนะลูกเอ็ดเอ็ดหกเหลี่ยมนะลูกเอ็ดเงี้ยอ๋อ
จระเข้กับนกหัวโตพึ่งพาอาศัยกันจระเข้จะอ้าปากแล้วนกหัวโตจะเข้าไปกินเศษอาหารในฟันจระเข้ทำให้ฟันจระเข้สะอาดครับ
นกหัวโตเข้าไปในปากเหรอชนิดเดียวเหรอที่เข้าปากได้พี่เห็นโชว์อยู่สมุทรปราการเอาหัวเข้าเหมือนกันนะเป็นคนนี่แหละ
แต่เป็นการแสดงครับ
แล้วนกหัวโตไม่ได้แสดงเหรอน
กหัวโตไม่ได้แสดงเข้าไปกินเศษอาหารที่อยู่ซอกฟันของจระเข้ครับทำให้ฟันของจระเข้สะอาด
แล้วนักแสดงที่สมุทรปราการเอาหัวเข้าไปเก็บอาหารไหม
ไม่ครับ
เขาไปทำไมอ่ะ
เพื่อความบันเทิงว่าจะถูกกินหรือไม่กิน
เฮ้ย
เขาน่าจะถามว่าสัตว์ไหนเป็นสัตว์สงวนครับ
อะไร
นกหัวโต
ทำไมต้องสงวนน่ะ
เพราะว่าใกล้สูญพันธุ์แล้ว
แล้วผึ้งอ่ะไม่สงวนเหรอ
ไม่ครับ
ทำไมครับ
เพราะยังมีเยอะอยู่
เรารู้ได้ไงมีเยอะครับ
เต็มแล้วมีเป็นลังแล้ว
เอาละครับน้องๆมีความรู้เรื่องสัตว์มากมายคำถามจะเกี่ยวกับอะไรฟังจากพี่ทราย
น่าสนใจนะเลยนะคะสัตว์แต่ละตัวของเรานะคะแต่ ตามความเข้าใจนะคะของคนส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะคิดว่าสัตว์จำพวกเต่าแล้วก็ตะภาพอะไรพวกนี้นะคะเมื่อเวลามีภัยมาเนี่ยก็จะหดหัวหดขา เข้าไปเก็บอยู่ในกระดองได้นะคะแต่จริงๆแล้วตามธรรมชาติไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกชนิดนะคะคำถามก็คือสัตว์ชนิดใดต่อไปนี้นะคะไม่สามารถนะคะหดหัวแล้วก็หดขาเข้าไปในกระดองได้ กอไก่เต่าทะเลขอไข่ตะภาพน้ำค่ะ
เต่าทะเลหรือตะภาพน้ำที่ไม่สามารถหดหัวเข้าไปในกระดองได้คุณผู้ชมทราบหรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อ 2 นี้ครับน้องๆวิ่งไปกอไก่กันเยอะครับ แต่มี 4 คนครับมาที่ขอไข่
เรียบร้อยมันเกิดอะไรขึ้นกับตะภาพน้ำทำไมมันหดไม่ได้อะ
ตะภาพน้ำเป็นยังไง
มัน
เริ่มเหมือนละเริ่มเหมือนละยังไงฮะพี่ทำช่วยด้วย
มา
ตัวมันแบนๆนะคะ มี อูมาตรงไอเนี้ยค่ะ
อูมา สัตว์อูมามันมีอูมา มันคืออะไรอูมา
ปูโป่งอ่ะ
ก็คือกระดองหรือเปล่า
กระดองมันอ่ะ
มัน
ไม่ใช่กระดองด้วยมันคืออูมา ครับเฉพาะ
คือเกล็ดเหรอลูก
คืออะไร
ไอเนี้ยค่ะหลังของตะภาพอะค่ะ
โค้งมันโค้ง
อ่ะ
มีอูมาเนี่ย
ตรงนี้แบนๆตรงนี้โค้งๆ
ยังไงต่อ
แล้วไงอีก
ท่าว่ายน้ำยังไง
มันก็ มันแปลก
แหวกงี้ มันกินอะไรฮะตะภาพ
ผักเหมือนที่เขาตัด ลงไป อ้อผักชีอะครับเหมือน
ผักชี มันจะอิ่มไหมอะ
ที่มันหดไม่ได้ก็เพราะว่าคอนะครับมันยาวกว่ากระดอง
คอยาวกว่ากระดอง
มันเลยหดเข้าไม่ได้
ไม่ใช่อุมาเหรอ
แล้วขา
มันก็หดเข้าได้ครับแต่ตรงที่มันเอาว่ายน้ำเหมือนกระเต่าทะเลมันก็หดเข้าไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่กว่ารูที่ต้องเอามาเข้า
มันแบะออก
อะไรอย่างนี้หน่อยนะ
ติดงี้
มันก็ติดครับ
ok
มาทำไมข้อนี้
บ้านน้องผมอ่ะเขาเลี้ยงตะภาพแล้วน้องผมก็บอกว่าเขาเคยเห็นตะภาพอ่ะหดหัวได้
ใครบอก
น้องครับ
เชื่อน้องได้เปล่า
เชื่อได้ครับ
น้องเลี้ยงตะขาบหรือเปล่า
ตะขาบน้ำตะขาบน้
บางทีถ้าเต่าทะเลหดเข้าไปในกระดองได้บางทีว่ายน้ำอาจจะจมน้ำก็ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะมันเป็นสัตว์ทะเลนะ
มันอาจจะตัวหนักเกินไปก็ได้ครับ
กระดองมันหนักใช่ไหมหดหมดปั๊บจมเป็นหินเลย
ใช่นะ
ร่วงเลย
ก็ถ้าเต่าทะเลไม่ล็อกตัวให้แน่นให้น้ำมันเข้าไปมันก็อาจจะจมก็ได้ ต่างจาก
หดปั๊บน้ำตามเข้าไปในกระดองด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ซัดเข้าไปฟาบ
สภาพน้ำมันน่าจะบมบกได้อยู่ มันก็โผล่หัวออกมาย่อโผล่หัวออกมาแยะได้
ฮะเดี๋ยวนะมันโผล่หัวอะไรนะ
ออกมาเยาะออกมาแยะ
คือยังไง
ตอนไหน
ก็ตอนที่มันอยากจะหดหัวออกมา สูดอากาศโลกภายนอก
เขาเรียกว่าโผล่หัว
ครับ
อ๋อออกมานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเรียกว่าออกมาอายะอาแยะ
โอ้โห ภาษาสุดยอดมากอ้าวเรียบร้อยนะคะดังนั้นถ้ากอไก่เป็นข้อที่ถูกนะคะก็รับไปอีก 5,000 นะคะกับอีก16 เล่มแต่ถ้าขอไข่ถูกหนังสือล้วนไป4 เล่มฟังคำเฉลยกันค่ะ
สัตว์ที่ไม่สามารถหดหัวและก็ขาเข้าไปในกระดองได้คืออะไรครับ
ข้อกอไก่นั่นเองนะคะเต่าทะเล นะคะและตอนนี้ได้เพิ่มอีก 5,000 ตอนนี้เป็น 10,000 กับอีก56 เล่ม
เนื่องจากเต่าทะเลมีกลไกการป้องกันตัวก็คือมีกระดองที่แข็งเป็นรูปวงรีส่วนหัวและขาทั้งสี่ข้างที่หดเข้าไปในกระดองไม่ได้นั้นถูกพัฒนาให้คล้ายพายเพื่อช่วยในการว่ายน้ำได้อย่างว่องไวเพื่อหาอาหารและหลบหลีกศัตรูส่วนตะภาพน้ำมีกระดองอ่อนนิ่มและสามารถหดหัวและขาเข้าในกระดองได้ครับ
ข้อต่อไปเนี่ย
ยากขึ้น
ซุปตาจะได้ไหมเพราะเป็นอ่านสดตอบถูก 10,000
โอ้
เอกฉันท์ 20,000
ว้าว
อ้าวตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
มาข้อนี้พวกเรา ไปเล่นเพื่อให้กันเลยลุ้น 20,000 บาท
คำถามข้อที่3นะคะคำถามอ่านสดนะคะแหมร้างราจากเรื่องของพาดหัวข่าวไปหลายวันนะวันนี้จัดซะหน่อยดีกว่าไหนๆเป็น Tape รวมดาวทั้งทีนะคะฝากข่าวไว้กับพี่กบแล้วจะเป็นข่าวอะไรเรื่องราวแบบไหนไปอ่านแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
นางสงกรานต์ นางสงกรานต์อ่านเลยจ้า
นางสงกรานต์ปี55ชื่อกิมิทาเทวีเกิดยุทธสงครามทรงพาหุรัตพัดดอกจงกลนี อาภรณ์บุตราคำ หัตถ์ขวาทรงคัน หัตถ์ซ้ายทรงพิณ มีกระบือเป็นพาหนะ
โอ้โหยาวเลย
เกิดยุทธสงครามนี่เขาก็อาจหมายถึงว่ามีการทะเลาะวิวาทกับคนที่มาประกวดด้วยอะไร
อ๋อ คนที่ประกวดนางสงกรานต์
อาจจะแย่งรางวัล
ฉันอยากได้เงินรางวัลทะเลาะกัน
แล้วเขาก็จะเอากระบือนี่มาเป็นพาหนะในการแย่งชิง
โอ้โหที่ไหนเนี่ย
ถนนข้าวสาร
ถนนข้าวสารขวิดกลางถนนข้าวสารกันเลยนะ แย่งถ้วยเนี่ยนะโอ้นับว่าปีนี้นี่คึกคักนะ
แล้วก็หัดซ้ายทรงพินเนี่ยอาจจะหมายถึงแบบมือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เตรียมแบมือจะตบ
เตรียมตบกันละ
ค่ะ
นางสาวสงกรานต์ปี 55 ชื่อกิมิทาเทวีเขาอาจจะถามว่าชื่อนี้เป็นชื่อจริงชื่อเล่นหรือว่าฉายาครับ
แล้วเราคิดว่าชื่ออะไร
ผมคิดว่าน่าจะเป็นฉายาหรือไม่ก็ชื่อเล่นครับ
ฉายาแล้วจะแปลว่าอะไรฉายาก็ต้องมีความคำแปลดิฮะ
เทวีแปลว่าโฉมงาม
โฉมงาม
ทาแปลว่าทาสี กีมิแปลว่าชิมิก็แปลว่า
กีมิอะไรนะ
ชิมิเปลี่ยนเป็นชิมิ เทวีก็แปลว่านางฟ้าได้ครับ
นางฟ้า
นางฟ้าทาสีชิมิ
โอ้โหข่าวนี้จะทำให้เรารู้เรื่องของนางสงกรานต์ขึ้นเยอะเลยนะเอาคำถามจะเกี่ยวกับอันนี้ยังไงนะฟังจากพี่ทราย
น้องเก่งนะคะแต่นางสงกรานต์ปี 2555 นี้นะคะหัดขวาทรงขันนะคะคำถามก็คือขันที่ว่าเนี่ยหมายถึงข้อใดระหว่างขันนี้หรือขันนี้
คำถามข้อนี้น้องๆเขายิ้มครับคุณผู้ชมทางบ้านยิ้มหรือเปล่า
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
เชิญจ้า
น้องๆของเราวิ่งไปกอไก่กันหมดเลยครับทั้ง16คน
16 คนเลือกแล้วเลือกตอบข้อกอไก่กันแบบเป็นเอกฉันท์ดังนั้นข้อนี้นะคะวัดกันที่16คนนี้ก่อนเนี่ยว่าถ้ากอไก่ถูกปั๊บเนี่ย 20,000 เลยเต็มๆนะคะแต่จะได้เต็มๆ20 เล่มด้วยหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับ4คนนั้นด้วยนะเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวท้าให้ตอบ
ตอบเลยจ้า
โอ้โห
โอ้โห
อ้าวขันนี้
เคยเห็นมายังไงฮะ
ก็ที่เขาเขียนบอกอะค่ะนางสงกรานต์ยุทธสงครามอะไรเนี่ยค่ะคำว่าสงครามก็น่าจะหมายถึงเขาฟันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เขาไม่เอาขันไปขว้างกันปังปังเป้งนะ
ก็น่าจะใช้อาวุธอย่างข้อกอไก่นะคะ
อ๋อดูจากสงครามในหัวข้อข่าวอ๋อ
เฮ้ยก็มันก็สาดน้ำนะสงกรานต์น่ะมันก็
ใช่ค่ะมันสาดน้ำแต่ว่ามันเขียนว่าสงครามโลกค่ะยุทธสงคราม
ตีความคือสงครามเลย
ถ้าพูดถึงยุทธสงครามนางกีมิทาเทวีนี่คงไม่ขี่กระบือเอาขาไปตีหัวคู่ต่อสู้นะฮะ
โอ้ไป
มันต้องดูไม่น่าเกรงขามแน่ๆเลยนะ
ปัง ควบกลับ
คนนี้เขาเคยบอกว่าขันนั้นหมายถึงดาบส่วนไอ้ขันที่เอาไว้ราดน้ำไม่ใช่เขียนอย่างนี้เขาเขียนเป็นคำอื่น
แล้วเขียนยังไงถ้าอย่างนี้เขียนไง
ขอไข่ไม่เห็นอากาศนอนหนู
ขัน
แล้วเขาคงไม่เอาขันนี่ไปสู้หรอกครับเพราะเราสู้ไปเดี๋ยวโดนฟันขึ้นมาก็
เฮ้ยเอาขันมานี่พี่ชายถือขันมาแทง
ขันมา เฮ้ยเจ๋งนายน่าเป็นนักพากย์มากเลยอ่ะสุดยอด เอาละแต่คำตอบที่ถูกต้องจะเป็นอะไรนั้น คำตอบคือ
คำตอบจะใช่กอไก่หรือเปล่าครับ
ข้อกอไก่นั่นเองค่ะแบบพระขวัญนะคะดังนั้นรับไปอีก 20,000 อีก 20 เล่มเป็น 30,000 กับ 76 เล่ม
คำว่าขันในหัวข้อข่าวนี้คืออาวุธของนางสงกรานต์ประจำปีพ.ศ. 2555 ที่ชื่อว่ากิมิทาเทวี โดยนางจะถือพระขันไว้ที่มือขวาครับ
ได้เวลาเฉลยคำถามที่อลิถามไปแล้วค่ะ ว่าไข่ไก่เบอร์ใดใหญ่ที่สุดกอไก่เบอร์0ขอไข่เบอร์3ค่ะ คำตอบก็คือกอไก่เบอร์0ค่ะ
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 10 คน ยินดีด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ไปฟังคำถามท้าให้อ่านท้าให้ตอบจากพี่นุ่นศิรพันธ์กันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ่นมีคำถามสนุกๆจากหนังสือชุดรู้รอบโลกตอนโลกของสัตว์เล่มนี้มาฝากกันค่ะ <laughs> น้องๆรู้ไหมคะว่าโลกของเราใบนี้มีสัตว์มากมายหลายชนิด และแต่ละชนิดก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน แต่พฤติกรรมของสัตว์ชนิดหนึ่งที่พี่นุ่นจะเลือกมาถามนั่นก็คือจระเข้ค่ะคำถามก็คือว่าจระเข้ตัวเมียจะปกป้องลูกของมันจากสัตว์นักล่าด้วยวิธีการใดคะกอไก่ซ่อนไว้ใต้ท้อง ขอไข่อมไว้ที่ปาก ถ้าอยากรู้คำตอบต้องลองอ่านกันดูนะคะ ถึงเวลาท้าให้ตอบแล้วค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ โดยส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของท้าให้อ่านครับ สัปดาห์นี้เรามีหนังสือ ฉลาดรู้สุดยอดเรื่องรอบตัว มอบให้ 10 รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่ารายการของเราก็ยังกลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกๆวันจันทร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเย็นนะคะทางไทย PBS แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะรู้รอบด้าน ถ้าเราอ่านรอบตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้ใจ อ่านให้ครบแล้วก็อ่านให้คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน